ในคลิปนี้นะครับขอทำการแก้ไขการคำนวณในข้อ 15.3.7 นะครับก็คือว่าในการคำนวณนี้ก็ มันจะมีข้อผิดพลาดในการคำนวณ f prime x นะครับ f prime x ที่ เราใช้ ผลหารนะครับ ผลหารเราได้ออกมาเป็นลบ 16x กำลัง2บวก 8x ลบ6นะครับส่วนด้วย 4x กำลัง2ลบ3ตัวนี้ก็ หลังจากที่คำนวณมาแบบนี้ นะครับแล้วเราต้องการสรุปว่ามันได้ค่าน้อยกว่า f prime x น้อยกว่าเท่ากับ0นะครับตัวนี้ก็ได้จากเราแยกลบ8ออกมาจาก 16x กำลังลบ 16x กำลัง2บวก 8x นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 2x กำลัง2ลบ1นะครับซึ่ง ตอนนี้เรา สิ่งหนึ่งก็คือเราจะกำหนดให้ x ตั้งแต่ 1 ถึง infinity ซึ่งตัวนี้มันจะรวมจำนวนนับ ทั้งหมดนะครับที่เรากำหนดตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวข้างล่างมันเป็นศูนย์ด้วยนะครับ ทีนี้พอกำหนดในลักษณะนี้ x ตั้งแต่1ขึ้นไปนะครับค่าในวงเล็บนี้จะเป็นบวกนะครับ ในวงเล็บนี้เป็นบวกคูณกับลบได้ลบแล้วก็ไปลบลบอีกเป็นลบนะครับตัวส่วน เป็นบวกอยู่แล้วดังนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ0ทำให้เราสรุปได้ว่า f(x) เป็นฟังก์ชันไม่เพิ่มนะครับแล้วก็2ไอ้เจ้า อันดับที่สอดคล้อง กับมันนะครับก็จะเป็นลำดับไม่เพิ่มด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือ สิ่งที่ต้อง แก้ไขจากคลิปก่อนนะครับของข้อ 5.3.7 ข้อ 1 นะครับก็จะ มีจุดที่แก้ไขแต่เพียงเท่านี้ครับ